บทที่เก้าหลวงตาเฟื่องเสียงระฆังตอนตีสีเงยียบหายไปนานแล้วแต่เสียงเห่าหอนของสุนัขยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงง่ายๆเพราะเมื่อตัวหนึ่งหยุดอีกตัวหนึ่งก็ตั้งต้งตนหอนใหม่ผลัดกันรุกผลัดกันรับ อยู่อย่างนี้เป็นเวลาเกือบชั่วโมงแล้วครูใหญ่กำลังเดินจงกรมระยะที่หกอยู่รู้สึกกำคาญขึ้นมาตังหิดตังหิดเพราะแม้จะกำหนดได้ยินหนอครั้งแล้วครั้งเล่าพวกมันก็ยังไม่ยอมหยุดเห่าหอนเหตุนี้กระมังที่เขาเปรียบเทียบคนที่พูดพร่ำไม่รู้จักกาลเทศะว่าพวกปากหมาแต่ก็แปลก ตรงที่ว่าวันนี้เสียงของมันโหยหวนชวนให้ขนลุกขนพรองกว่าทุกวันหรือจะเป็นเพราะว่าพวกมันรู้ว่าวันนี้เป็นวันพระถึงได้หอนาน,านกว่าปกติเขาคิดเดินจงกรมได้หนึ่งชั่วโมงเต็มๆซึ่งกำหนดนั่งยังไม่ทันจะได้นั่งก็เห็นพระรูปหนึ่งเดินขึ้นศาลาตรงมาแสงจากดวงไฟสี่สิบแรงเทียน แม้จะไม่สว่างสวัยเท่าไฟนีออนแต่ก็ทำให้เห็นชัดว่าภิกษุรูปนั้นอายุในราวเจ็ดสิบเศษร่างกายสุดโทมสู้ผอมจีวรดูเก่าสกปรกแถมยังขาดกระรุ่งกระริ่งเหมือนเอาผ้าคิริ้วมาห่อหุ้มร่างภิกษุชลาเดินตัวแข็งทื่อตรงมาดวงตาจับย่องอยู่ที่ใบหน้าของครูใหญ่คลันใกล้เข้ามาในระยะสักสาเมตร จึงได้รู้ว่าท่านไม่ได้เดินหากลอยมาในลักษณะเท้าเรียเรียกกับพื้นสติบอกทันทีว่าสิ่งที่เห็นข้างหน้านั้นมาจากต่างภพภูมิหันไปดูครูน้อยสองคนเห็นเพิ่งจะเริ่มเดินจงกรมเพราะมัวแต่อิดอิดอดๆกว่าจะตื่นกันได้ก็เกือบตีห้าข้าไปแล้วมิหนำซ้ำยังเสียเวลาไปกับการล้างหน้าแปลงฟันอีกหลายนาที มีคนตื่นอยู่สองคนเช่นนี้ความกลัวก็ลดน้อยลงแต่เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่ภาพลวงตาจึงกำหนดเห็นหนอสามครั้งกำหนดแล้วภาพนั้นก็ยังไม่หายไปครูวัยกลางคนจึงรวบรวมสติแล้วถามออกไปว่าท่านเป็นใครขึ้นมาทำอะไรที่นี่อาตมาเป็นพระอยู่วัดนี้เขาเรียกอาตมาว่าหลวงตาเฟื่อง เสียงนั้นแหลมพิลึกผิดแปลกไปจากเสียงมนุษย์ธรรมดาสามัญแล้วทำไมหลวงตาไม่ไปลงโบสกับเขาล่ะครับอาตมาไม่ต้องลงโบสอย่าตกใจอาตมาไม่ได้มาร้ายคือว่าอาตมาตายไปเมื่อสิบปีที่แล้วแต่ก็ยังไม่ได้ไปไหนคนฟังรู้สึกขนลุกสู้เมื่อภิกษุชลาบอกว่าตายแล้วแต่เมื่อท่านบอกว่าไม่ได้มาทำร้าย จึงกลั้นใจถามออกไปว่าแล้วท่านขึ้นมาบนกุฏินี้มีจุดประสงค์อะไรเหรอครับมีสิอาตมาจะมาขอส่วนบุญจากโยมอาตมาลำบากเลือเกินต้องอดอดยากอยากหนาวก่อนหนาวโยมช่วยบอกท่านพระครูด้วยว่าอาตมาขอผ้าไตรสักสำรับแล้วเวลาโยมปฏิบัติกรรมฐานช่วยแผ่เมตตาอุทิศกุศลให้หลวงตาเฟื่อง วัดป่ามะม่วงด้วยอาตมาจะได้ไปเกิดสัทีวนเวียนอยู่ที่นี่มาสิบปีแล้วเพราะยังใช้กรรมไม่หมดเมื่อตอนท่านบวชไม่ได้เจริญกรรมฐานหรอครับจึงได้มีสภาพอย่างนี้ใช่แล้วอาตมาเป็นคนหัวดือ้อท่านพระครูบอกอาตมาก็ไม่เชื่อเพราะเป็นคนทิฏฐิสูงเห็นว่าท่านพระครูเด็กกว่า ไหนเลยจะมาสอนอัตมาตได้ก็เพราะไม่เชื่อท่านนี้แหละถึงได้มาเป็นเปรตที่โยมเห็นอยู่นี่แหละเปรตเหรอครับทําไมรูปร่างไม่เหมือนกับที่ยายเล่าให้ฟังสมัยผมเด็กๆคือยายบอกว่าเปรตนั้นน่าตัวสูงเท่าต้นตาลปากเท่ารูเข็มมือเท่าใบลานแสดงว่ายายหลอกผมใช่ไหมครับไม่ได้หลอกหลอกโยมเปรตมีหลายประเภท อย่างอาตมาเนี่ยประเภทประทัดตุปะชีวิกเปรตคือเปรตที่มีการเลี้ยงชีวิตอยู่โดยอาศัยบุญที่ผู้อื่นอุทิศให้อาตมาจึงต้องมาขอส่วนบุญจากโยมโปรดเมตตาด้วยเถิดเสียงนั้นทั้งขอร้องและวิงวอนถ้าอย่างนั้นผมจะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้ทุกครั้งที่ทำกรรมฐานหลงตาชื่อเฟื่องนะครับ ถูกต้องอาตมาต้องขอขอบใจโยมเป็นอย่างมากขอให้โยมจงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติต่อไปทางนี้เป็นทางประเสริฐที่สุดแล้วอาตมายังนึกเสียดายเวลาที่ผ่านมามัวแต่ลงประมาทมัวเมาในชีวิตจึงต้องมาตกกระกรรมลำบากอย่างนี้กว่าจะรู้สึกตัวมันก่็สายเกินไปเสียแล้วจงอย่าไปเอาเยี่ยงย่างอาตมาเลย นี่ถ้าเป็นไปได้เกิดใหม่เป็นมนุษย์อีกครั้งอาตมาจะเจริญสติปัฏฐานสี่ไปจนตลอดชีวิตทีเดียวจะไม่ประมาทมัวเมาอีกแล้วเข็ดแล้วอาตมาลาลลนะโยมร่างนั้นค่อยๆลอยห่างออกไปแล้วจึงหายว่าไปกับความสลัวของรุ่งอรุณบัดเดินนั้นบรรดาสุนัขที่ส่งเสียงเห่าหอนมาตั้งแต่ตีสี่ ต่างพากันเงียบเสียงลงราวกับนัดครูใหญ่ไม่สบายหรือเปล่าครับถึงได้ยืนพูดอยู่คนเดียวอย่างนั้นครูบนมีเดินเข้ามาถามด้วยความสงสัยผมกำลังคุยกับหลวงตาเฟื่องคุณไม่เห็นหรอกหรือพระแก่ๆที่เดินขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้เองผมไม่เห็นมีใครสักคนไม่เชื่อถามครูอรุณดูก็ได้จริงครับครูใหญ่ ยืนพูดเงิมงำอยู่คนเดียวฟังไม่ได้สาบไม่รู้ว่าพูดอะไรบ้างไม่สบายหรือเปล่าครับเนี่ยครูน้อยอีกคนหนึ่งถามอย่างเป็นห่วงปลาเปล่า,ลาผมไม่ได้เป็นอะไรประเดี๋ยวผมจะไปพบหลวงพ่อสักหน่อยคุณสองคนไปเป็นเพื่อนผมหน่อยสิครูบุญมีดูนาฬิกาข้อมือแล้วท้วงว่าเพิ่งจะตีห้าครึ่งอีกตั้งครึ่งชั่วโมง จึงจะออกจากโบสถ์เราปฏิบัติไปพลางๆก่อนดีกว่าคุณสองคนไม่รำคาญเสียงหมาหอนหรือมันเพิ่งหยุดไปเดี๋ยวนี้เองอะไรของมันนักหนาหอนอยู่ได้เป็นชั่วโมงครูใหญ่บนใครว่ามันหอนตอนพระตีระคังเดี๋ยวเดียวเท่านั้นเอเช้านี้ครูใหญ่มีอะไรแปลกๆพี่กนหรือว่ายังไม่อยากกลับบ้าน ครูบุญมีเยา้าครูใหญ่จึงตัดสินใจไม่เล่าเรื่องประหลาดให้คนทั้งสองฟังเพราะสองคนนี้จะต้องคิดว่าเขาไม่สบายสู้เก็บไว้ถามพระครูจะดีกว่าว่าไงจะไปกุฏิท่านพระครูกับผมไหมครูใหญ่ชวนอีกไปก็ไปไปนั่งสมาธิรอท่านก็ได้ครูอรุณพูด และคนทั้งสามจึงพากันไปนั่งรออยู่ที่กุฏิท่านพระครูอากาศภายนอกค่อนข้างหนาวเย็นเพราะย่างเข้าฤดูหนาวแต่จิตใจของครูใหญ่กลับร้อนรุ่มดังไปสูงขอนทั้งร้อนใจและใจร้อนอยากพบท่านพระครูเป็นที่สุด เสร็จจากสังฆกรรมในโบสถ์แล้วท่านพระครูจึงเดินกลับกุฏิเพื่อเตรียมออกบิณฑบาตโปรดสัตว์เช่นเดียวกับภิกษุอื่นๆในวัดครั้นถึงกุฏิก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นครูสามคนนั่งรออยู่ท่านคิดว่าเข้ามาลาจึงชวนให้อยู่รับประทานอาหารเช้าก่อนพวกผมยังไม่กลับหรอกครับแต่ผมมีปัญหาบางอย่างจะมาเรียนถามหลวงพ่อครับ ต้องขอประทานโทษที่มารบก,กวนแต่เช้าครูใหญ่ออกตัวมีอะไรหรือท่าทางดูร้อนใจพี่กนลวงพ่อครับที่วัดนี้มีพระชื่อหลวงตาเฟื่องหรือเปล่าครับท่านพระครูนั่งนึกอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งจึงตอบว่ามีแต่ตายไปนานแล้วแกเป็นจ่าสิบตำรวจกรเกษียณอายุแล้วมาบวชที่นี่ ครูใหญ่รู้จักแกด้วยหรือไม่รู้จักหรอกครับแต่ท่านมาหาผมเมื่อคือนนี้มาแนะนำตัวว่าชื่อหลวงตาเฟื่องแล้วครูใหญ่จึงเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ท่านพระครูฟังอย่างละเอียดฟังแล้วท่านเจ้าของกุฏิก็พูดขึ้นว่า mm hmm. น่าอายเหลือเกินตัวเป็นพระแต่มาขอส่วนบุญจากญาติโยมครูเห็นหรียงว่าพระ ก็ไปทุกขติไปอบายได้ถ้าประมาทหลวงตาเฟื่องแกดือ้ออาตมาเตือนด้วยความหวังดีแกก็ไม่เชื่อเกียดร้านเอาแต่กินกับนอนนอกจากนี้ก็ยังขโมยของวัดไปฝากลูกหลานเป็นประจำโน,น่นบ้านแกอยู่ใต้วัดโน,น่นอาตมาบอกว่ามันเป็นบาปนะหลวงตาแกก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เสร็จแล้วเป็นยังไง ไปเกิดเป็นเปรตเห็นไหมครูใหญ่น่าจะถามแกดูว่าทำไมตึ้งได้ใช้ให้ครูมาขอพราไตรทำไมไม่มาขอเองผมคิดว่าจะถามอยู่เหมือนกันแต่ยังไงไม่ทราบลืมเสียได้สงสัยจะกลัวมากไปหน่อยแกคงรู้ว่าเมื่อคืนมีคนเขาเอาผ้าไตรมาถวายอัตมาหนึ่งสำรับเลยใช้ให้ครูใหญ่มาขอฉลาดดินิ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวโยมกลับไปปฏิบัติต่อจนถึงเวลาอาหารรับประทานอาหารกันแล้วค่อยมาหาอาตมาอาตมาจะออกไปบิณฑบาตอยู่เหมือนกันเรื่องนั้นค่อยว่ากันใหม่แล้วท่านพระครูก็ออกบิณฑบาตโดยมีนายสมชายหิ้วปิ่นโตเดินตามหลังครูสามคนกลับไปยังศาลาไม่มีใครพูดถึงหลวงตาเฟื่องอีกด้วยกลัวว่าแกจะมาปรากฏตัว ฟ้ายังไม่ทันสางเพราะดวงตะวันยังไม่ขึ้นพวกอมนุษย์ก็มีสิทธิ์ที่จะมาป้วนเปี้ยนให้เห็นได้ท่านพระครูฉันเช้าเสร็จได้สักพักครูใหญ่หนึ่งคนนำครูน้อยสองคนเข้ามาหาแต่ละคนมีกระเป๋าเสื้อผ้ามาด้วยแสดงว่าเตรียมพร้อมที่จะกลับอยู่กันอีกสักคืนทนาท่านจะอาวาตแกล้งยาวไม่ไหวครับ สามเสียงตอบขึ้นพร้อมกันอ้าวเพื่อจะได้เลขเด็ดหลวงตาเฟื่องแกอาจจะให้หวยก็ได้คราวนี้ครูบุญมีกับครูอรุณทำรรท่าสนใจครูบุญมีพูดว่าอยากได้นะอยากได้หรอกครับแต่กลัวจะช็อกตายไปเสียก่อนหลวงพ่อครับตกลงว่าหลวงพ่อจะให้ผ้าไตรหลวงตาเฟื่องใช่ไหมครับ ครูใหญ่ทวงถามเพราะไม่แน่ใจว่าภาระที่รับปากนั้นเสร็จสิ้นหรือยังเออแน่เกือบลืมเอาอย่างนี้เดี๋ยวอาตมาจะฝากผ้าให้ครูใหญ่นำไปถวายพระต้องถวายพระกรรมฐานนะอย่าไปถวายพระสีสัวท่านพูดภาษาจีนก็เป็นเหมือนกันทำไมต้องถวายเฉพาะพระกรรมฐานล่ะครับหลวงพ่อครูอรุณถาม ก็ท่านจะได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้หลวงตาเฟื่องได้ถ้าพระที่ไม่ได้ปฏิบตัติจะอุทิศไปก็ไม่ถึงพระบางรูปท่องบทกรวดน้ำไม่เป็นได้ซ้ำอย่างหลวงตาเฟื่องเนี่ยท่องได้เสียที่ไหนขนาดบวชมาตั้ง 10, สิบพรรษาเวลาเขานิมนต์ไปสวดก็ทำปากขมุบขมิบไปอย่างนั้นเองแต่อย่าพูดไปนะพระแบบหลวงตาเฟื่องเดี๋ยวนี้มีเยอะ ท่านพูดยิ้มยิ้มจากนั้นจึงหยิบผ้าตรายส่งให้ครูใหญ่ถือไปอย่างนี้แหละไม่ต้องหงงต้องห่อรอกเดี๋ยวก็ได้ถวายแล้วท่านพูดเช่นนี้ด้วยรู้ว่าคนทั้งสามจะไปพบพระธุดงกลางทางเพราะเห็นหนอบอกอย่างนั้นเอาเถอะแล้วอาตมาจะช่วยแผ่เมตตาให้อีกแรงหนึ่งจะได้ไปเกิดเ,เร็วนี่ถ้าครูใหญ่ไม่บอก อาตมาก็ไม่รู้ว่าแกไปเกิดเป็นเปรตลืมไปเลยหลวงพ่อได้เห็นหนอแต่ทำไมไม่รู้ล่ะครับครูอรุณสงสัยอ๋อนี่แสดงว่าครูยังเข้าใจเห็นหนอไม่ท่องแท้ดีแล้วที่พูดขึ้นมาอาตมาจะได้ถือโอกาสอธิบายเสียเลยจริงอยู่แม้อาตมาจะได้เห็นหนอแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า จะได้ตลอดเวลาเมื่อไรกันแม้ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ยุ่งเลยนะสีวันวันไม่เป็นทำอะไรแล้วเพราะเที่ยวไปเห็นคนโน้นคนนี้วุ่นวายไปหมดโปรโดจำไว้ว่าเราจะใช้เห็นหนอก็ต่อเมื่อตั้งสติกำหนดจิตเท่านั้นอย่างที่อาตมากำลังคุยกับโยมอยู่เนี่ยอาตมาก็เห็นโยมเป็นโยมเหมือนเหมือนกับที่คนอื่นเขาเห็นเห็นกัน แต่ถ้าอาตมาอยากรู้ว่าโยมกำลังคิดอะไรอยู่อาตมาก็จะตั้งสติกำหนดจิตแล้วเห็นหนอจึงจะเกิดนี่มันเป็นอย่างนี้พอจะเข้าใจหรือ,อยังล่ะครับเข้าใจแล้วครับหลวงพ่อครับแล้วคนที่จเจริญสติปัฏฐานสีได้โอกาสเห็นหนอทุกคนไหมครับครูบุญมีสงสยัยไม่ทุกคนก็คนที่จบปริญญาตรี ได้เกียรตินิยมทุกคนหรือเปล่าล่ะได้เป็นบางคนครับครูอรุณตอบเหมือนกันนั่นแหละคนที่เจริญสติปัฏฐานสี่บางคนก็ไม่ได้เห็นหนอเพราะมันไม่ใช่จุดหมายของการปฏิบัติเป็นเพียงผลพลอยได้เท่านั้นอาตมาจะยกตัวอย่างสมัยพุทธกาลเรื่องพระอุบลวรรณาเถรีคนนี้เป็นพระอารหาันต์มีฤทธิ์มาก ในบรรดาพระเถระผู้มีฤทธิ์ต้องยกให้พระโมคคลานะแต่ถ้าพระเถรีต้องยกให้พระอุบลวน,นาแต่ถึงแม้จะมีฤทธิ์ก็ยังถูกนันถามานบข่มขืนกระทําชำเราซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องกรรมเก่าครั้งอดีตที่ท่านประพฤติผิดศีลข้อสาคนก็พากันสงสัยว่าทำไมทั้งๆท,ท,ที่มีฤทธิ์อยู่ยังถูกข่มขืนได้ นี่ก็เหมือนกันคือเมื่อท่านยังไม่ได้ตั้งสติกำหนดจิตฤทธ์ก็ยังไม่เกิดในคำพีกล่าวว่าตอนจะถูกข่มขืนนั้นท่านไปข้างนอกมาทั้งเหนื่อยทั้งร้อนกำลังจะนอนพักนันทมานกก็ซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงก็ถือโอกาสข่มขืนตอนนี้เมื่อนันทามานกข,ข่มขืนเสร็จก็ถูกธรณีสูบเพราะทำร้ายพระอรหรัน ถือว่ามีโทษหนักบาปมากเห็นไหมถ้าไม่ตั้งสติกำหนดจิตฤทธก็ไม่เกิดเหมือนอย่างที่อาตมาลืมหลงตาเฟื่องแล้วแกก็ไม่มาปรากฏให้เห็นก็เลยไม่รู้กันอ๋อยังเป็นเปรตอยู่หรือนี่ครับท่านบอกว่าเป็นประทัดตุปปชีวิกเปรตพวกเปรตนี่มีหลายประเภทเหรอครับหลวงพ่อเท่าที่อาตมาทราบมีสี่ประเภท ได้แก่ประทัดตุปะชีวิกะเปรตก็คือพวกที่มีชีวิตอยู่ด้วยการขอส่วนบุญจากผู้อื่นคุปปิปาสิกะเปรตคือพวกที่ถูกเบียดเบียนด้วยการหิวข้าวหิวน้ำนิชามัตันหิกะเปรตคือพวกที่ถูกไฟเผาเร่าร้อนอยู่เสมอและกาละกันจิกะเปรตเป็นชื่อของอสุราที่เป็นเปรตครูอยากจะเป็นเปรตประเภทไหนละ่ะท่านถามครูอรุณ ไม่อยากเป็นสักประเภทเดียวครับทำกรรมอะไรจึงได้ไปเกิดเป็นเปรตล่ะครับหลวงพ่อครูบุญมีถามก็ความโลภนะสิเขาเรียกว่าจิตมีโลภะอย่างหลวงตอเฟื่องเนี่ยที่ขโมยของวัดไปให้ลูกหลานกินเพราะว่าจิตยังมีโลภะยังห่วงลูกหลานคนที่ตายขณะจิตมีโลภะเช่นยังห่วงโน่นห่วงนี่ ไม่ว่าจะห่วงสมบัติหรือห่วงลูกหลานก็ถือว่ายังมีโลภะถ้าไม่ไปเกิดเป็นเปรตก็ไปเกิดเป็นอสุร,รกายฉะนั้นโยมจงจำเอาไว้เวลาตายต้องทำจิตให้ผ่องใสจะได้ไปสุขติภูมิถ้าตายขณะที่จิตมีกิเลสเช่นถ้ามีโทสะก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกถ้ามีโลภะก็ไปเกิดเป็นเปรตหรืออสุร,รกายถ้ามีโมหะก็ไปเกิดเป็นเดรัจฉาน ดังนั้นถ้ารู้ว่ากําลังจะตายก็อย่าไปห่วงอย่าไปโลภโกรธหลงจะได้ไม่ต้องไปอบายภูมิอาตมาจะเล่าเรื่องจริงให้ฟังเรื่องหนึ่งอยากฟังไหมละ่ะอยากครับคนทั้งสามตอบเอาละ่ะอยากฟังก็จะเล่าให้ฟังมีเจ้าคณะอำเภอรูปหนึ่งอย่าให้อาตมาเอ่ยชื่อเขาเลยนะเพราะในไหนท่านก็มรณาภาพไปแล้ว เจ้าคณะอำเภอรูปนี้ท่านสะสมผ้าตราไว้เป็นร้อยๆสำรับใส่ตู้เรียงรายเต็มกุฏิไปหมดและท่านก็หวงมากไม่ยอมแจกใครเพราะตั้งใจว่าอายุครบ80ปีจะทำบุญใหญ่แล้วค่อยแจกตอนนั้นแต่ปรากฏว่าพออายุ75ปีท่านก็มรณาภาพและไปเกิดเป็นเปรตเห็นไหมประมาทดเดียวไปเกิดเป็นเปรตเลย จะว่าท่านโลภก,ก็ไม่เชิงเพราะท่านตั้งใจไว้ว่าอายุ80ถึงจะแจกทีนี้ท่านเลยตายขณะที่จิตมีโลภพคือห่วงผ้าไตรหลวงพ่อทราบได้อย่างไรครับว่าท่านไปนเกิดเป็นเปรตครูใหญ่ถามท่านมาบอกอาตมามาแบบเดียวกับหลวงตาเฟื่องมหาครูใหญ่นั่นแหละแต่แย่กว่าหลวงตาเฟื่องตรงที่ไม่มีอะไรนุ่งหม่ม มาแบบชีเปลือยว่างั้นเถอะมาก็บอกอาตมาว่าท่านพระครูผมหนาวเหลือเกินวันเผาศพช่วยอาภาตรายแจกให้หมดแล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้ผมด้วยอาตมาจะจัดการให้ตกกลางคืนแกก็มาขอบใจนุ่งหมเรียบร้อยบอกว่าสบายแล้วนี่เห็นหรือยังประมาทไม่ได้เลย เผลอไปนิดเดียวไปทุกขติเสียได้ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงได้ทรงเตือนนักว่าไม่ให้ประมาททีนี้เห็นความสำคัญของสติหรือยังว่าการมีสติรู้ทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลานั้นมีประโยชน์มากเห็นด้วยไหมละ่ะท่านถามเห็นด้วยครับครูสามคนตอบแล้วครูใหญ่จึงพูดขึ้นว่าหลวงพ่อครับ พวกผมเห็นจะต้องกราบลาและต้องขอกราบขอพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่ได้เมตตาพวกผมให้ได้รับความสะดวกสบายทุกอย่างได้อาหารบำรุงร่างกายและยังได้ธรรมะบำรุงจิตใจอีกด้วยในฐานะที่พวกผมเป็นครูบาอาจารย์ก็จะนำความรู้นี้ไปอบรมสั่งสอนแก่เยาวชนให้เป็นพลเมืองดีของชาติสืบไปในอนาคตสุดท้าย พวกผมไม่มีอะไรจะตอบแทนพระคุณหลวงพ่อนอกจากจะขออนุญาตถวายเงินจำนวนหนึ่งเพื่อสมทบทุนเป็นค่าอาหารเลี้ยงพระเนนและญาติโยมที่มาเข้ากรรมฐานได้ทราบมาว่าหลวงพ่อต้องรับภาระหนักในเรื่องนี้พวกผมพอจะช่วยแบ่งเบาได้บ้างตามกำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ครูใหญ่พูดค่อนข้างยาวและจึงถวายเงินจานวนหนึ่งซึ่งใส่ซอง ปิดผนึกอย่างเรียบร้อยขออนุโมทนาขอให้ครูใหญ่และคณะจงเดินทางกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพและขอให้มันจเจริญกรรมฐานกันทุกวันในสามคนนี้จะมีคนหนึ่งถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นไปได้อาตมาขอบิณฑบาทขอให้เลิกเสียเพราะมันเป็นการพน,นันแต่ที่ซื้อไว้แล้วก็ไม่เป็นไร เอาเถอะที่จะถูกนะ่ะซื้อไว้แล้วไม่ต้องซื้อใหม่บังเอิญคนทั้งสามต่างซื้อรรอตลี่คนละฉบับจึงพากันคิดว่าคนโชคดีที่ท่านพระครูพูดถึงนั้นคือตัวเขาคนเป็นครูใหญ่นั้นตั้งปณิธานไว้แล้วว่าจะเลิกเด็ดขาดไม่ว่างวดน,นี้จะถูกหรือไม่ก็ตามการได้มีโอกาสมาลิ้มรสพระธรรมในครั้งนี้ มีค่ากว่าการถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นไหนไหนเวลาตีสี่ของวันถัดมาท่านพระครูตื่นขึ้นมาปฏิบัติกรรมฐานเป็นเวลาสองชั่วโมงเช่นเคยและไม่ลืมที่จะแผ่เมตตาไปให้หลวงตาเฟื่องดังที่ได้ลั่นวาจาไว้กับครูใหญ่เมื่อคืนก่อนจำวัด ท่านได้อุทิศส่วนกุศลไปให้ภิกษุนั้นครั้งหนึ่งแล้วคงจะพอช่วยได้บ้างแผ่เมตตาเสร็จท่านจึงกำหนดออกจากกรรมฐานพอลืมตาขึ้นจึงเห็นหลวงตาเฟื่องนั่งพับเพียรประนมมือแต้อยู่เบื้องหน้าผมมาขอบคุณท่านพระครูที่ได้ช่วยสงเคราะห์ผมสบายแล้วภิกษุชาราบอกกล่าวท่านมาก็ดีแล้ว ผมอยากจะต่อว่าสักหน่อยท่านพระครูพูดขึ้นต่อว่ามากๆก็ได้คราวนี้ผมยอมจำนนทุกอย่างเข็ดแล้วถ้าผมเชื่อท่านพระครูเสแต่วแรกก็คงไม่ลำบากถึงปานนี้ฝ่ายนั้นรำพึงรำพันเรื่องที่ผมอยากจะต่อว่าก็คือทำไมท่านไม่มาบอกผมตั้งแต่ทีวแรกเพราะอย่างน้อยผมก็ช่วยท่านให้ไม่ต้องอดๆอยากๆ และทำไมไม่บอกผมตรงๆต,ต้องไปผ่านทางครูใหญ่ท่านไม่อายเข้ารึที่เป็นพระแต่ไปขอส่วนบุญจากคฤหัส์มาขอจากพระด้วยกันอย่างดีท่านเห็นผมเป็นอะไรถึงได้ข้ามหน้าข้ามตาไปเจ้าของกุฏิต่อว่าต่อขานเป็นการใหญ่ผมกลัวว่าท่านพระครูจะไม่ให้อภัยก็เลยไม่กล้าอีกอย่าง ผมก็อยากจะรับกรรมที่ก่อขึ้นนั้นด้วยตนเองก็ท่านพระครูเคยสอนไว้ไม่ใช่หรือว่าทำกรรมแทนกันไม่ได้ใครสร้างเหตุคนนั้นก็ต้องรับผลถูกแล้วแต่ผมหมายความว่าอย่างน้อยก็ยังช่วยให้ทุเลาเบาบางลงได้บ้างแต่ตอนนี้ท่านก็ได้ช่วยผมแล้วผมเป็นหนี้บุญคุณท่านพระครูมากเหลือเกินนี่ถ้าได้ไปเกิดเป็นมนุษย์อีก ผมจะตั้งหน้าตั้งตาเจริญสติปัฏฐานสีไปจนตลอดชีวิตผมรู้แล้วว่าการเวียนว่ายตายเกิดมันทุกอย่างไรผมจะต้องลาขอบพระคุณสำหรับผ้าไตรใหม่เอี่ยมที่ผมนุ่งห่มอยู่เดี๋ยวนี้พูดจบภิกษุชาราก้มลงกราบสามครั้งแล้วร่างนั้นค่อยๆเลือนหายไปในความสลัวของยามอารุณ์